ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็มาอยู่กับผมเกรนยอสคุงตามเคยนะฮะ วันนี้แล้วก็มาอยู่กับเกม Roblox ใน map Zero World กันเช่นเคยนะฮะ part นี้จะเป็น part พิเศษสำหรับการฟาร์มโดยเฉพาะนะฮะ ก็จะไม่มีการไปลงดันหรือไปทำอะไรทั้งนั้นนะฮะ มีแต่การฟาร์มล้วนๆเลยนะครับ อ่า แล้วก็เริ่มเข้าเกมกันเลย มาตอนนี้ก็ผ่านช่วงปีใหม่มาแล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ไปเที่ยวไหนกันมาบ้างครับ แล้วไปเที่ยวนะก็ต้องระวังนะ ช่วงปีใหม่ก็จะมีพวกขี้เมาเยอะนะฮะ แล้วก็พวกนู่นนี่เยอะเป็นอันตรายมากนะ ช่วงปีใหม่อย่างรถนู่นนี่ขี้เมาขี่รถมาอาจจะชนคนที่กำลังเดินอยู่ข้างทางก็ได้นะครับ ก็ระวังตัวกันด้วยนะครับผม โอเค ผมก็ได้ทำการเป็นเทพทูและเติม Robux มานิดนึงนะฮะ ผมจะทำการเดิน เฮ้ย อ่า เดินไปตรง cash shop เลยกันนะ เก็บดาวก่อน อย่า cash shop นี่จะเป็นที่สำหรับขายของที่เติมเป็นแบบพวกชุดนะครับผม ผมได้การเติมมาจำนวน สองร้อย กว่า Robux นะฮะ ตอนแรกผมเติมไปประมาณ เอ่อ สี่ร้อย Robux น่าจะได้นะครับ แต่ว่ามันไม่เข้าผมก็เลยไปกู้เงินคืนนะฮะ จากวิธีกู้ก็แค่เข้าไปที่ Play Store นะครับ แล้วก็กดไปที่การชำระเงิน Google อะไรสักอย่างนะ แล้วก็กดเลือกรายการที่เราใช้เงินที่แบบซื้อ Robux ไปแล้วเรายังไม่ได้ Robux นะ แค่นี้ แล้วก็รออีก สิบห้า นาทีหรือ สี่ห้า วันอะไรนะครับ เราก็จะได้เงินกลับคืนมาที่ True Money Wallet นะฮะ เน้นย้ำนะครับ True Money Wallet เท่านั้นนะ โอเค ตอนนี้ผมก็มีคริสตัลอยู่ที่ ห้าร้อย คริสตัลเลยนะครับ ว้าว <laughs> ผมจะหาดูนะครับว่าอันไหนที่มันแต่งตัวแล้วหล่อเท่สำหรับผม มีหมวกด้วย นี่มันดาบของคิริตู ว้าว ถ้าผมใช้วิชาสองดาบก็จะกลายเป็นวิชาสี่ดาบนี่ <laughs> วันนี้ดีกว่า โอเค งั้นผมทำการซื้ออันนี้ไปชิ้นแรกเลยนะครับ นะ อันนี้คืออะไรอะ เขาเหรอ สีนี้มันไม่ค่อยเข้านะ มีแว่นด้วย อืม สวยเหมือนกันนะเนี่ย นี่ก็สวย นี่มันซามูไรนะฮะ ไหนเขาดูซิอันไหนที่มันสองร้อยห้าสิบมั่งเอ่ย มีไหม มีไหม มีห้าร้อยผ้าปิดปาก อ่า อันนี้สวยดีนะครับ เดี๋ยวผมคิดว่าในอนาคตผมจะซื้อแน่นอน นี่คืออะไรดาว ผ้าปิดตา บ้านะ <laughs> ตาทั้งปิดตาทั้งปิดปากนี่ก็มองไม่เห็นเลยนะ ไปดูซิมีอะไรมั่ง ต่อไปก็เป็นชุด เรามีสัตว์ขี่ ว้าว โอเค งั้นผมก็ ขอใช้ costume กันเลยละ อันนี้คือชุดที่อ่าฮะ เลเวลเก้าดีกว่านะฮะ นี่ก็คาบไปเลยครับ แล้วก็ถือ วิชาสองดาบ สุดยอดหล่อเท่จริงๆ โอเค แล้วก็จะไปทำควาส ทำ quest ที่ชายหาดนะครับ โดยการไปกำจัดปูงี่เง่า อีกประมาณ สิบหก ตัวนะฮะ สวัสดีเจ้าปูงี่เง่า ฉันมาหาพวกนายแล้ว วิชาดาบจ้วงแทง แกนั้นมันอ่อนแอ ปานวารี โอเค เหมือนปูทุกปูทุกตัวจะถูกนับหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไอปู Electric Crab ก็ปูสายฟ้า เกิดมาจากอะไรไม่รู้นะ อาจจะ น่าจะเรียนคาถาสายฟ้ามากเกินไปก็เลยกลายเป็นปูสายฟ้า จ้องวังจ้องวัง โอเค เดี๋ยวผม อ่า ผมเห็นแท่ง teleport ตรงนู้นแล้วนะ เดี๋ยวผมจะทำการเดินไปสำรวจฝั่งนู้นด้วยนะครับ หลังจากที่ตีปูเสร็จแล้วนะครับ จ้อง กัดมันปลาป๋อง ปานวาลี ไม่ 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 อืม มัน มันยังไม่เท่อะผม ผมว่าผมต้องอัพคลาสก่อนมันจะเท่นะ โอเค งั้นเราจะทำการเก็บอันนี้ไว้ก่อนนะ แล้วค่อยใช้หลังจากที่เรามีคลาสสองดาบแล้ว ก็ได้เป็นวิชาสามดาบสุดหล่อเท่ ไม่ ไม่ จ้วงแทงมาดิครับ อืม เลี่ยงไปเลยนะฮะ อีกเพียงเจ็ดตัวเท่านั้น ฮึบ ซุบ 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 แทง ไหนดูซิ quest เป็นถึงไหนมั่ง มี quest นี้แล้วก็เดนคูโน โอเค ถ้าเล่นจบ ถ้าเล่นอันนี้ก็จะเป็นปั๊บ เดี๋ยวนะผมดูอันนี้ก่อน อะไรเนี่ย มันคืออะไรอ่ะ เดี๋ยวลองกดสิ โอ้ ใช้เวลาเยอะนะ เยอะมากด้วย นี่แทงเลย เดี๋ยวนะผมขอดูใหม่ก่อนนะครับ อืม King Slayer What the hell What is King Slayer dude อ๋อ ก็คือแมปนี้นี่เอง ถ้าเราเล่นแมปนี้ ก็จะได้ประมาณ เดี๋ยวนะ ถ้าเราได้ทั้งอันนี้แล้วก็ อ่า อันไหนนะ เป็นอีกอันหนึ่ง แล้วก็อันนี้เราก็จะได้เป็น ยี่สิบห้า พอดี แล้วก็จะปลดเลยนะฮะ ว้าว สุดยอดไปเลย โอเค เดี๋ยวผมค่อยไปลงหลังจากที่ผมฟาร์มเสร็จแล้วกันนะฮะ โอเค อีกเพียงสามตัวเท่านั้นครับ ทำการฆ่าปู เฮ้ย ปูไฟ ขาทุ่ม ขาทุ่ม มีคาถาไฟน้องเฟี้ยวเหรอวะฮะ ปานวาลี จ้วงแทง เฮ้ย จิโร่ดิ พันปักษา อ่า แล้วทำการกดมาก็เป็นเกาะงี่เง่านะฮะ เลเวลสิบ อ่า อันนี้ผมขอขายหน่อย ไม่ได้ใช้แล้ว อันนี้ค่อนข้างแรงผมขอเก็บไว้ตรงนี้ประโยชน์ในภายภาคหน้านะฮะ เชบ นี่ดาบเป็นสีม่วงนะ เหมือนกับดาบคิริโตะภาคอะไรนะ ไม่รู้ลืมแล้วนานมาก ภาคที่มันมีอลิสอะ ที่ดาบที่มันเป็น ทำมาจากไม้ต้นไม้หมื่นล้านพันปีอะไรสักอย่าง ค่าสกิลเท่มาก กลืนกินเลย เท่สุดๆ โอเค งั้นเราก็เดินมาดูตรงนี้ที่แท่นวาร์ป ว้าว มีปราสาทใหญ่เบิ่มๆ คือลือคือลือตรงนู้นด้วยนะฮะ คือปราสาทอะไรกัน เดี๋ยวผมจะเดินไปแน่นอน หลังจากที่เซตสปาวตรงนี้นะครับ ยะ อ๋อฮะ ตรงไปเลย ไหนดูซิ อาจจะเป็นด่านในอันนี้นะฮะ ด่านในแดนกูนั้นต่อไปก็ได้ นี่ ผมคาดเดาว่าเป็นอย่างนั้นนะ อ๋อ แล้วก็ เวลาอยู่ในโลกที่แบบไม่ได้กดเข้าเล่นแดนกูนฟาร์มไอตัวพวกนี้ไปเรื่อยๆนะฮะ มันจะมีเวลา spawn บอสเกิดของโลกนั้นๆอยู่นะครับ แต่ละโลกก็จะเกิดไม่เท่ากัน อาจจะมีหลายตัวนะฮะ หลายจุด แต่ถ้าจะไม่ผิดบอสที่มันอยู่ มันน่าจะมีบอสอยู่ตรงนี้นะ จุด spawn บอสตรงนี้นะครับ หนึ่งตัว เวลาตีบอสเสร็จจะได้ไอเทมแบบ เหมือนตอนจบเกมเลยฮะ จะได้เท่ากับเลเวลของเรา หรือไม่แน่ก็มากกว่าเลเวลของเรานะ สำหรับใครที่แบบ เอ่อ เจอพอดีหรือรอ เอ เอฟ เค ฟาร์มที่นี่ก็ ลองเข้ามาดูได้นะฮะ พอมันเกิดปุ๊บเราก็จะได้จ้วงมันเลย ตรงนี้มอนเวลเท่าไหร่ขอดูหน่อยสิ เวลสิบ เวลสิบ อืม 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 เวลสิบ เวลสิบ มีตัวเขียวเขียวลึกๆอยู่ตรงนี้ด้วย เออ เออเออเออ อยู่ดีก็กลายเป็นเลโก้นะฮะ ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไร อาจจะเป็นเพราะ ผมยังไม่สามารถผ่านตรงนั้นได้ แล้วก็เดินพิเรนเข้าไปนะฮะ โอเค งั้นเราไปดูตรงนี้กัน อ่า ถ้าจะไม่ผิดที่ป่านี้ นี่ มีทางข้างหลังตรงนี้ด้วย ผมจะกันเดิน เดินไปสำรวจข้างบนนั้นนะครับ ว่ามันมีอะไร คริสตัลตรงนี้ไม่น่าจะทำอะไรได้นะครับ แค่โชว์ไว้เฉยๆ แล้วก็มีหลุม เดินขึ้นไปเลย เชิบ เชิบ ก้าวบันไดแบบโคตรพ่อโคตรแม่อีพิก ก้าวทะลุบันได ภูเขาก้อนโคตรโต เขาโตโต ปลากระป๋องบินเมื่อยไหมลูก มาเกาะเป็นไรพ่อก็ได้นะจ๊ะ เฮ้ย มี Poison Cobra อยู่บนนี้ด้วยนะครับ ไม่อยากจะเชื่อว่ามันจะมีไอ้ตัวนี้อยู่ข้างบนเป็นไปได้ ปานวาลี จ้วงทิ้ง ปานวาลี กันมันปลาป่อง นี่ล่วง สายฝนกระหน่ำแทง โอเค เหมือนบนนี้ก็จะเป็นพื้นที่โล่งๆสำหรับ เดี๋ยว ตรงนั้นมันเหมือนจุดสปาบอสยังไงก็ไม่รู้อะ <laughs> คือผมคิดไปเองนะ ไปดูก่อน จะเป็นจุดสปาบอสก็ได้นะตรงนี้ ผมว่าอาจจะใช่นะ สัญลักษณ์มัน แต่อันนี้ก็น่าจะเป็นหนึ่งในจุดสปาบอสนะ ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นบอสอะไรนะตรงนี้ ถ้าไม่ใช่ก็ขออภัยด้วยครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน อ่า ไหนบอสเกิดละ โอเค เหมือนจะมีบอสสปาวตรงนู้นนะฮะ แต่ผม ผม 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 ผมไม่สามารถไปได้นะ เพราะว่าผม ยังไม่ปลดด่านนั้นหรือเปล่า ใช่ ผมยังไม่ปลดด่านนั้นก็เลยไม่สามารถไปได้นะ ถ้าผมจะไปตรงนั้นผมน่าจะปลด ต้องเล่นด่านนี้ให้ผ่าน นี่นะฮะ หนึ่งจุดสี่ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็ต้องลองดูกันใหม่ อืม เออ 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 ฟัน ปลากระป๋องกัดหัวมัน ไม่หัวยืด โอเค งั้นเราก็จะมาฟาร์มจนกว่าเราจะวิวัฒ- วิวัฒนาการน้องปลากระป๋อง ได้กันเลยแล้วกันนะ ไหนกินเข้าไป กิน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 อืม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 กดอย่างเมามัน เพิ่มแค่หนึ่ง พี เอ็กซ์ พี แต่ว่าแม่งมีเยอะชิบหาย เยอะโคตรๆอ่าอันนี้สองอัน อ๋อเน็ตบูดเน็ตบูด โอ้ทำไมแม่งจังวะ โอเคน้องปลากระป๋องเราก็ สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะ ผมว่าตีสักหน่อยน่าจะได้แล้ว ครับ ก็จะไปเดินตรงไปเลยไม่ต้องวาร์ปหรอกมั้ง เดินไปตรงนู้นก็ไม่ได้ด้วย มา จะนกงี่เง่า อืม ผมก็น่าจะเวลขึ้นพอดีนะ ถ้าฟาร์มอาหารให้น้องปลากระป๋องจนวิวัฒนาการล่าง มาดิ คาถาไฟเออร์หลบได้นอก จัดมันปลาป๋อง ปานวาลี จ้วงแทงนายโยกโอ้ยพันปักษาไม่ได้แอมไม่ได้แอม อันนี้อันนี้มีอะไรไม่มีนะไม่มี skill อะไรนะ ต้นไม้ดินก็เอ้ย ต้นไม้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันปูกับต้นไม้อะไร ไอ้ปูงี่เง่าที่มีต้นไม้บนหลังนี้ไม่มี skill แบบแรงๆนะ เป็นปูโง่ๆ อันนี้ Electric Crab ไม่ไง มันก็จะใช้พันปักษามัน เฉือนเรานะแล้วก็ต้องหลบให้ได้ อาหารได้มั่งไหมเนี่ย ได้แค่นี้เองเหรอ อืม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  มามา มาดิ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  มาดิมาดิ อ่าแล้วก็สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับที่ใครอยากเล่น เกิดมาจะมีสามสายให้เลือกนะครับก็จะเป็นสายดาบ สายเวทแล้วก็สายขวานยักษ์เกิดก็น่าจะประมาณนะครับสายเวทก็ค่อนข้างแรงนะฮะแล้วก็ skill ก็รีนานเหมือนกับขวานเลยนะครับ ส่วนสายดาบผมว่าน่าจะเป็นสายที่แบบ โจมตีเร็วแล้วก็ต่อเนื่องมากกว่านะฮะแบบโจมตีเรื่อยๆส่วนพวกขวานนั้น skill จะรีช้าตีช้าแต่ damage หนักหน่วงนะฮะ สายเวทก็น่าจะเป็นพวกประมาณว่า ว่องไวตีแรงนะฮะ เริ่มต้นมาสายเวทอาจจะดีสุดนะผมว่านะ แล้วผมชอบดาบมากกว่า ผมก็เลยเลือก นี้มานี่ไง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  ชุบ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  อ่อนแออ่อนแอ จ้วงแทง นี่เรียงไปเลย ปานวาลี กัดมันปลาป่อง ไหนดูซิได้อาหารมาเท่าไหร่ เชฟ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  สี่สิบเท่าไหร่ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ น้อยมาก นี่ อ่า ต่อไปเราเดี๋ยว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  ผมจะกลับไปตรงแท่นสักแป๊บหนึ่งนะ เพื่อกลับไปที่ตรงนู้นไปดูว่า ถ้าใส่ไอ้นกนี้เข้าไปข้างในแล้วก็ทำการทิ้งไว้มันจะทำให้แบบ สามารถ อีโวร่างได้ด้วยนะครับ แต่ว่าแต่ละร่างก็จะใช้เวลานานขึ้นไปเรื่อยๆนะ ตอนนี้ผมอยู่ที่ร่างที่สองนะฮะ ของน้องปลากระป๋อง นี่ปานวาลี อืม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  เกิดอีกแล้ว อ่า เราสามารถไปได้กด teleport ไปเลย จะมีบอสเกิดตรงนี้ด้วยเหรอ บ้านะ เป็นไปไม่ได้ ไม่อยากจะเชื่อว่าตรงนี้จะเป็นที่เกิดบอสนะฮะ ว่าไง แม่สาวน้อย มีคุรามะด้วยอย่างนั้นเหรอ ฮะ แต่ฉันมีปลากระป๋องนะ คุรามะสู้ไม่ได้ โอเค เตรียมของให้พร้อมนะครับ เงินมีหนึ่งหมื่น ไปตีบวก ทำอะไรไม่ได้นอกจากตีบวก นี่นะฮะ แล้วก็รอจนกว่าตรงนี้มันจะเต็มหลอดนะ อ่า ระหว่างนั้นผมก็ ตีตรงข้างล่างนี้ก่อนก็แล้วกัน มันอยู่ใกล้ๆด้วยนี่หว่า โคตรใกล้เลย ใกล้จุดครับ ฟานวาลีจ้วงแทง ว่าเสิร์ฟ ฟัน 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 ขาสายฟ้า ขาสายฟ้าหนอ จ้วงแทง ไม่วิชาดาบ กัดหัวมัน เยี่ย <laughs> มีปัญญาทำได้แค่นี้เองอย่างนั้นเหรอ เยี่ย อ่อนแอซะจริง อ่อนแอซะจริง เวลขาดเยอะแล้วยังไงล่ะ พวกแกเลยอ่อนแอ ไม่ตาเหลือกเลย get a limited power จ้วงในนาโยก เคบอสใกล้เกิดแล้วนะฮะ เดี๋ยวทำการเดินไปรอเลยแล้วกัน ชึบ มาพร้อมเปิดมาก โอ้โห ปูอะไรปะเนี่ยคุณพ่อโคตรแม่ปู skill โบ๊ะบะมาก ตายเลย โอ้เพื่อนแม่งเวลอย่างเยอะมาตีโลกแรก side quest เสร็จไปหนึ่งอันครับผมเลือกกล่องแดงตามเคยนี่ขอดาบหน่อย อ้าวได้ดาบจริงด้วยนะโอ้โชคดีจัดจัด โอเคของเขียวทั้งตัวเลยเขียวยันนกกันเลยทีเดียว แล้วก็ให้อาหาร ตัวนี้สักหน่อยนะอึ๊บอึ๊บ อ่า โอเคผมทำการเดินไปตรงนู้นสักหน่อย แล้วก็ทำการเอาน้องปลาป๋องไปยัดไว้นะฮะแล้วก็ ทำการฟาร์ม ไม่ได้ฟาร์มดิปล่อยออกเกมแล้วก็ทิ้งน้องปลาป๋องให้อยู่ในตู้แคปซูลนะ เดี๋ยวนะแคปซูลมันมีผลตอนออกเกมด้วย เหมือนจะไม่มีนะผมเห็น game pass ใช่ผมเห็น game pass อยู่ที่มันเป็นตู้สำหรับเลี้ยงสัตว์ที่แบบ ออฟไลน์แล้วได้แบบยังไงอะเวลามันเดินต่อ แต่ว่าผมไม่มีผมไม่ได้เติมมา ประมาณเจ็ดร้อยกว่า Robux ผมสำหรับผมก็ไม่จำเป็นเท่าไหร่นะไอการที่ ไข่ที่ผมใส่ไว้ตอนแรกเมื่อชาติปางก่อนก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไหนขอดูซิมันจะออกมาเป็นตัวอะไร มา บ้านะเป็นคุรามะ สีชมพูเลยเหรอไม่ต้องรออัพร่างเลยเหรอ คุเอ่อคุ รามะ เอาภาษาไทยเฉยเลย คุรามะ มันดอทได้ปะ บี สอง <laughs> ชื่ออะไรวะเนี่ย นี่น้องคุรามะเวอร์ชั่นสอง อ่าก็เอาละครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอฟาร์มก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะฮะก็ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและก็ ดูคลิป ใหม่ต่อๆไปนะฮะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณครับผม